ไปชมเลยครับ ชมเข้าสู่ช่วง Swing Clinic นะครับวันนี้แขกรับเชิญของผมคือคุณปานทิพย์ครับคุณปานทิพย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาทิตย์เป็นกอล์ฟมานานยังครับ
1 ปีค่ะ
1 ปีแล้วสกอร์เป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็มีเบรกร้อยบ้าง
เบรกร้อยบ้างแล้ว
ค่ะ
เล่นสม่ำเสมอไหม
ทุกอาทิตย์ค่ะ
ทุกอาทิตย์อาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง
เราซ้อมทุกวัน
ซ้อมไม่ค่อยได้ซ้อม
ไม่ได้ซ้อม
ค่ะ
โอเคนะครับเบรกร้อยบ้างนะครับเราออกรอบทุกอาทิตย์สม่ำเสมอนะครับวันนี้คุณปานทิพย์มีปัญหาแน่มาหาผมวันนี้
ค่ะ
คือ
ลูกจะเข้าซ้ายตลอด
เข้าซ้ายตลอด
ค่ะ
ทุกเหล็กไหมหรือว่าเป็นเฉพาะเหล็กเฉพาะหัวไม้หรืออะไร
ทุก ส่วนใหญ่ ทุก
ทุก
ทั้งหัวไม้ทั้งกระเป๋า
ชิ้นทั้งหัวไม้ทั้งเหล็ก ฉันรวบเข้าซ้ายหมดเลยแม้กระทั่งพัดด้วยไหม
ค่ะ ค่ะ พัดสงสัยจะพัดนี่ซ้ายขวาไปหมด
ซ้ายขวาไปหมดเลยนะครับแต่ว่าโดยรวมๆแล้วกันว่า SWING ตอนนี้คือตีแล้วออกซ้าย
<laughs> ค่ะ ออกซ้ายค่ะ
ไปดูปัญหาดีกว่าครับว่าปัญหาอะไรที่ทำให้วง SWING ของคุณปานทิพย์นั้นตีแล้วออกซ้ายไปชมภาพเลยครับ ปัญหาคุณปานทิพย์นะครับเกิดจากในช่วงของการ backswing ไปจนสุดนั้นจะเห็นว่าหน้าไม้นั้นมีอาการปิดอยู่มากเนื่องจากหน้าไม้นั้นมีอาการชี้ไปบนฟ้า อย่างไรก็ตามถึงแม้จะมีแนวไม้ที่ดีนะครับแต่ว่าหน้าไม้ที่ปิดนั้นก็ยังสามารถทำให้ลูกนั้นรวบออกซ้ายได้ครับ ปัญหาหลักๆจริงๆแล้วก็คือเรื่องของหน้าไม้นะครับอันนี้จะคล้ายๆเมื่อสักหลายๆอาทิตย์ก่อนมีนะครับเคสคล้ายๆกันเลยนะครับก็คือว่าหน้าไม้ไปปิดตอนด้านบนนะครับคือแนวของเราเป็นแนวที่ค่อนข้างดีพอคุยกันหลังไมค์คุณปานที่บอกว่าเดิมนึกว่าเพื่อนบอกว่าคล่อม ก็เลยพยายามจะซาไปทางขวา ซึ่งดีแล้วนะครับก็ทำให้แนวของเราเนี่ยไม่คล่อมเพราะฉะนั้นแนวมันก็เลยดีอยู่เพียงแต่ว่าตอนที่เรา
ค่ะ
backswing ขึ้นไปเนี่ยหน้าไม้เราไปปิดอยู่ด้านบน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นลงมาก็เลยกลายเป็นว่าหน้าไม้ไปทางซ้ายนะครับก็เลยเหมือนกับว่ามันก็เราเตะ side โป้งอ่ะเพราะแนวเราดีครับ in out นิดน้อย หน้าไม้ปิดก็เลยรวบรวบรวบทุกเหล็ก คือเราจะดูว่าหน้าไม้ square ไม่ square นะครับเราจะดูว่า นะครับมุมของหน้าไม้ของเราตรงด้านบนตอน top เนี่ยนะครับเมื่อเรา backswing ขึ้นไปสุดเนี่ยเป็นมุมเดียวกับแขนซ้ายของเราหรือเปล่า นะครับถ้ากรณีที่หน้าไม้เราชี้ไปบนฟ้า ลักษณะนี้ ก็เรียกว่าหน้าไม้ปิด นะครับถ้าชี้ลงดินลักษณะนี้ ก็จะเรียกว่าหน้าไม้เปิดนะครับอันนี้หลักการสำคัญของตรงนี้ก็คือสังเกตดีๆก็จะอยู่ที่มุมตรงนี้แหละ นะมุมของข้อมือของเราเองนะครับ ซึ่งบางคนก็จับ grip strong บางคนจับ grip weak บางคนจับ normal แล้วแต่เนี่ยนะครับนั้นมุมตรงนี้จะไม่เหมือนกัน นะครับแต่เขาเหล่านั้นไม่ว่าจะจับ grip แบบใดก็ตามต้องการหน้าไม้ที่เหมือนกันคือ square ตอนที่เราขึ้นไปสุดเนี่ยนะครับก็จะมาดูจากว่าถ้าคนกรณีเราจับ grip strong มุมตรงนี้จะมีเยอะ
ค่ะ
เมื่อมีมุมเยอะนะครับขึ้นไปเพื่อจะรักษาหน้าไม้ให้ square มุมตรงนี้ก็ต้องเยอะด้วยนะเพื่อให้หน้าไม้เป็นลักษณะที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
square ก็คือมุมเดียวกับแขนซ้ายของเรา กรณีที่เราจับ grip weak นะครับมุมนี้จะน้อยละ นั้นเมื่อเรา backswing ขึ้นไปปั๊บเพื่อรักษาหน้าไม้ให้ square เหมือนกัน มุมตรงนี้จะเป็นมุมที่น้อยกว่าคนจับ grip strong นะครับคือทุกคนไม่ใช่ว่าขึ้นไปจะต้องเป็นมุมอย่างนี้
ค่ะ
หรืออย่างนั้น
ค่ะ
มุมเราจดเป็นอย่างไร มุมข้างบนก็ให้เป็นอย่างนั้นนะพอดีว่านะครับของคุณปานทิพย์ขึ้นไปจะพยายามจะไปโบข้อมือไปหน่อยหน้าไม้ก็เลยชี้ฟ้า ซึ่งเรียกว่าหน้าไม้ปิดนั่นเอง
ค่ะ
นั้นก็เลยลงมาก็เลยกลายเป็นลักษณะของการตีแบบรวบตลอด
ซ้ายค่ะ
นะครับอ้าวล่ะ มาสร้างความรู้สึกกันก่อนนะครับลองจด setup เลยครับ สำคัญคือมุมตรงนี้ นะครับมุมเดิมของเรา back swing ขึ้นไปครับ โอเคครับจะได้หน้าไม้ลักษณะแบบนี้ดีมากเอาไม้ นะครับสร้างความรู้สึกกันนิดนึงดีมากเลยนั่นแหละครับรักษามุมเดิมไว้โอเคครับ อีกหนึ่งที่ โอเคครับ พอ เดี๋ยวให้เวลาคุณปานทิพย์ซ้อมสักเล็กน้อยครับแล้วเดี๋ยวไปดูซิว่าหลังแก้แล้วมีการเปลี่ยนแปลงแล้วตีตรงหรือเปล่าเดี๋ยวไปชมภาพกันครับ หลังจากที่มีการปรับเปลี่ยนการขึ้นไม้ให้รักษาหน้าไม้ให้ square จะสังเกตว่าในช่วง top นั้นหน้าไม้จะ square ขึ้นมามากจะเห็นว่าหน้าไม้นั้นขนานทำมุมเดียวกับแขนซ้ายซึ่งบวกกับแนวที่ดีอยู่แล้วรับรองครับตีตรงขึ้นแน่นอน
ขวาเลย
เป็นไงครับ
ดีค่ะ
เริ่มมาแล้ว นะครับเมื่อกี้มันรวบเหลือเกินนะครับ
<chuckles> ค่ะ
คือ อย่าลืมว่าแนวเราเนี่ยนะครับที่เพื่อนบอกว่าคล่อมแล้วเราพยายามสาดออกไปเนี่ยพยายามต่อไปให้แนวเป็นอย่างนั้นเสมอ
ค่ะ
ประเดี๋ยวไปชาล่าใจว่าเอ๊ะแนวเราดีอยู่เลยไม่สนใจคราวนี้มั่วเลยนะพยายามสาดออกไปอย่างนั้นดีแล้ว
ค่ะ
นะปรับหน้าไม้ให้ตรงซะก็น่าจะเป็นรูปแบบนั้น
ค่ะ
นะครับคุณปาทิพย์มีอะไรจะฝากท่านผู้ชมบ้างครับ
ค่ะ ขอบคุณ PRO นะคะแล้วก็ขอบคุณรายการ TeeOff ค่ะ
ครับยินดีครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาอยากให้มาแก้ด้วยกันนะคะ
ครับ
ดีมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมก็ยินดีนะครับที่มาร่วมรายการนะครับเพราะนั้นรายการก็ต้องขอมอบของที่ระลึกนะครับก็จะมีหมวก
ค่ะ
แล้วก็ถุงมือนะครับจากผลิตภัณฑ์ปิงนะครับอันนี้มอบไว้ให้
ขอบคุณค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีหนังสืออีกหนึ่งเล่มนะครับเป็น295เคล็ดลับนะครับโดยบิลลี่แคสเปอร์นะครับเล่มนี้มีข้อมูลที่เกี่ยวกับกอล์ฟทุกอย่างเลยทั้งวง SWING ทั้งลูกสั้นทั้ง chip putt นะครับอันนี้ดีมากนะครับน่าจะเหมาะสำหรับการซื้อเป็นของฝากนะครับอันนี้มอบไว้ให้ด้วย
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ พร้อมกันนี้นะครับทางรายการต้องขอบคุณ247 Yard Driving Range นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็ลูกกอล์ฟที่ใช้ในการถ่ายทำในวันนี้พบกับผมกับแขกรับเชิญคนต่อไปในคราวหน้าสวัสดีครับ